จังหวัดสงขลาเร่งหาแนวทางในการจัดระเบียบเครื่องมือประมงในทะเลสาบสงขลานะคะ หลังจากที่พยายามแก้ไขปัญหามานานหลายปี แต่ว่าไม่สำเร็จ เนื่องจากถูกชาวประมงเจ้าของเครื่องมือผิดกฎหมายต่อต้านค่ะ ปัญหาการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายประเภทโพงพางบริเวณร่องน้ำเขตทางเรือเดินทะเลสาบสงขลาส่งผลให้กีดขวางการสัญจรทางน้ำ แล้วก็ทำให้ร่องน้ำทางเดินเรือตื้นเขิน รวมไปถึงปัญหาในด้านความปลอดภัยต่อผู้ใช้ร่องน้ำที่อาจเกิดการเฉี่ยวชนอันตรายและก็เสี่ยงต่อการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินทำให้ผู้ประกอบการด้านการประมงและผู้ใช้ร่องน้ำเดินเรือในร่องน้ำทะเลสาบสงขลาออกมาร้องเรียนกรณีที่ได้รับความเดือดร้อนในการใช้เส้นทางเดินเรือ เนื่องจากปากร่องน้ำและการเดินเรือทะเลสาบสงขลามีผู้สร้างโพงพางเพื่อดักสัตว์น้ำโดยต้องการให้ร่องน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นช่องทางเดินเรือที่มีความกว้างอย่างน้อย สามร้อย เมตร เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ทางจังหวัดสงขลาค่ะ โดยสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาเสนอแผนปฏิบัติการจัดระเบียบเครื่องมือประมงโพงพางในทะเลสาบสงขลาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการออกคำสั่งเพื่อนำไปปิดประกาศแจ้งชาวประมงโพงพางในทะเลสาบสงขลาดำเนินการรื้อถอนต่อไปค่ะ